สวัสดีครับ ผมเอกรัฐ สมินทรปัญญา ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานหมุนเวียน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากสมาคม สถาบันวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แห่งประเทศไทย สาขาไฟฟ้าสื่อสาร ให้มาบรรยายเนื่องในโอกาสจัดกิจกรรม วันสากลแห่งแสง พ.ศ. 2567 ซึ่งธีมงานในปีนี้จะเกี่ยวกับแสงกับพลังงาน โดยหัวข้อที่ผมจะบรรยายในวันนี้คือ การพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำแบบไฮบริดกฟผ.หรือที่คุ้นเคยกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า Hydro Floating Solar Hybrid นั่นเองนะครับ สำหรับเนื้อหาการบรรยายในครั้งนี้ จะประกอบด้วย 6 หัวข้อด้วยกัน การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เบื้องต้น แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย การพัฒนาโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกฟผ.โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธร โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์ และประโยชน์ของการพัฒนาโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกฟผ.นะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาหลัก ผมจะขอเกริ่นนำขั้นตอนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์คร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการรับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์จะแปลงไฟฟ้ากระแสตรงเป็นกระแสสลับ อุปกรณ์หม้อแปลงทำหน้าที่ในการปรับเพิ่มแรงดันกระแสไฟฟ้า จากนั้นไฟฟ้าจะถูกส่งผ่านสายส่งไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าและจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ สำหรับแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนั้น ในปัจจุบันมีแนวโน้มสัดส่วนการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้น อ้างอิงจากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ หรือ PDP 2018 Revision 1 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 ถึงปี พ.ศ. 2580 เป็นระยะเวลา 20 ปี มีสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนประมาณ 30% สัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นตามแผนนั้น เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล พลังงานลม เป็นต้น และหนึ่งในนั้นมีโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด หรือ Hydro Floating Solar Hybrid ที่ดำเนินการโดยกฟผ.ครับ การพัฒนาโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดของกฟผ.นั้น มีศักยภาพในการพัฒนาโครงการดังต่อไปนี้นะครับ กฟผ.จะพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำทั้งหมดจำนวน 16 โครงการ บริเวณอ่างเก็บน้ำจำนวน 9 เขื่อนของกฟผ.ทั่วประเทศ รวมกำลังผลิต 2,725 เมกะวัตต์ ซึ่งมีโครงการนำร่องที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแห่งแรก โดยได้จ่ายกระแสไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เข้าระบบในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 โครงการแห่งที่ 2 ที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น มีขนาดกำลังผลิต 24 เมกะวัตต์ โดยจุดเด่นของโครงการคือมีระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ หรือ Battery Energy Storage System และได้จ่ายกระแสไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เข้าระบบแล้ว เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา สำหรับแนวทางในการพัฒนาโครงการ Hydro Floating Solar Hybrid ของกฟผ.จะมี 3 ส่วนหลักที่ต้องคำนึงถึง คือส่วนแรกมีราคาที่เหมาะสม การพัฒนาโครงการที่มีขนาดใหญ่จะทำให้ราคาโครงการลดลง มีการใช้ประโยชน์พื้นที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนกฟผ.ร่วมกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆของโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่มีอยู่เดิมให้เต็มประสิทธิภาพ เช่น ใช้หม้อแปลงเดิม ใช้ระบบสายส่งเดิม ซึ่งจะสามารถช่วยลดต้นทุนของโครงการ ส่วนที่ 2 มีเสถียรภาพ ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับระบบผลิตไฟฟ้า ด้วยการควบคุมพลังน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์เข้าด้วยกัน โดยจ่ายพลังงานตามศักยภาพณเวลานั้นๆ ควบคุมการบริหารการจัดการพลังงานด้วยระบบ Energy Management System หรือ EMS นำแบตเตอรี่เข้ามาเสริมเสถียรภาพให้กับระบบผลิตไฟฟ้าให้จ่ายไฟได้อย่างสม่ำเสมอ และสร้างศูนย์ควบคุมพลังงานหมุนเวียนหรือ RE Control Center ซึ่งสามารถพยากรณ์และบริหารจัดการการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน และส่วนที่ 3 เป็นมิตรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีการประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม และเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเลือกพัฒนาโครงการบนพื้นที่ผิวน้ำในเขื่อนของกฟผ.ซึ่งจะไม่กระทบต่อพื้นที่ทำการเกษตร ตลอดจนมีการสร้างประโยชน์แก่ชุมชนโดยรอบ ด้วยการสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่โครงการ ลักษณะของระบบไฮบริดจะเป็นระบบการผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสานระหว่างพลังน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งการบริหารจัดการพลังงานด้วย Energy Management System หรือ EMS มาช่วยในการประเมินกำลังการผลิตของระบบเพื่อจ่ายพลังงานตามศักยภาพณเวลานั้นๆ โดยการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวัน และผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำในช่วงเวลากลางคืน โดยสามารถปรับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทั้งสองประเภทได้ในช่วงเวลากลางวันที่มีแสงแดดไม่มากพอ สำหรับระบบบริหารการจัดการพลังงาน หรือ EMS นั้นคือระบบบริหารจัดการพลังงานแบบอัตโนมัติทำหน้าที่ติดตามควบคุมและบริหารจัดการผลิตและการส่งกระแสไฟฟ้าให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รูปแบบการทำงานจะประกอบด้วย 3 ส่วนหลัก ได้แก่ Data Integration เป็นการรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นในการผลิตไฟฟ้า เช่น ข้อมูลสภาพอากาศจากดาวเทียม ระบบ Sky Imager ถ่ายภาพเมฆบนท้องฟ้า เป็นต้น Data Analysis เป็นการนำข้อมูลที่จำเป็นในการผลิตไฟฟ้า มาประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลพยากรณ์กำลังผลิต และ Automation เป็นการนำระบบควบคุมอัตโนมัติมาช่วยบริหารจัดการการผลิตไฟฟ้า สำหรับข้อมูลของโครงการในภาพรวมของโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรที่สำคัญมีดังนี้ โรงไฟฟ้ามีขนาดกำลังผลิต 45 เมกะวัตต์ ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ใช้พื้นที่โครงการประมาณ 450 ไร่ โดยใช้พื้นที่ผิวน้ำเพียงแค่ 0.27% เท่านั้น และได้จ่ายกระแสไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เข้าระบบในวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2564 สำหรับอุปกรณ์หลักของระบบจะประกอบไปด้วยแผงเซลล์แสงอาทิตย์จำนวนกว่า 144,000 แผง ทุ่นลอยน้ำซึ่งเป็นทุ่นพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นเดียวกันกับท่อน้ำประปา ระบบยึดโยง โดยเป็นระบบยึดโยงใต้น้ำด้วยสายสแตนเลสและถุงด้วยตุ้มคอนกรีต อินเวอร์เตอร์ เป็นอุปกรณ์สำหรับแปลงไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ หม้อแปลงทำหน้าที่ในการปรับเพิ่มแรงดันกระแสไฟฟ้า สวิตช์เกียร์ทำหน้าที่ในการรวบรวมพลังงานไฟฟ้า สถานีไฟฟ้าแรงสูง เป็นสถานีไฟฟ้าแรงสูงที่มีอยู่เดิมของเขื่อนสิรินธรและสายส่ง ใช้สำหรับในการส่งกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้สำหรับข้อมูลโครงการภาพรวมที่สำคัญของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งจะมีอุปกรณ์หลักๆที่คล้ายกันกับโครงการก่อนหน้านี้ โดยโรงไฟฟ้าแห่งนี้จะมีขนาดกำลังผลิต 24 เมกะวัตต์ โดยจะมีระบบแบตเตอรี่อยู่รวมอยู่ในระบบด้วย ที่ตั้งโครงการของโรงไฟฟ้าจะอยู่บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น มีขนาดพื้นที่โครงการประมาณ 250 ไร่ โดยใช้พื้นที่ผิวน้ำเพียงแค่ 0.41% เท่านั้น โดยได้มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เข้าระบบเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ประกอบไปด้วยเซลล์แสงอาทิตย์จำนวนกว่า 47,000 แผง นะครับ อุปกรณ์ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนั้นจะมีลักษณะ และมีลักษณะ คล้ายกันกับโครงการโรงไฟฟ้าก่อนหน้านี้นะครับ นี้เราลองมาดูประโยชน์ของโครงการ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกฟผ.กันบ้างนะครับ ทางด้าน การใส่ใจต่อสังคมและชุมชน เรามีการจ้างแรงงานท้องถิ่นเข้าร่วมพัฒนาโรงไฟฟ้าทำให้เกิดการจ้างงาน นอกจากนี้ยังมีการจ้างเจ็ตสกีของชุมชน มาช่วยลากแผงโซลาร์เซลล์ จ้างเรือหางยาวไว้รับส่งคนงาน และจ้างแพท่องเที่ยวใช้เป็นที่พักคนงาน อีกด้วย ซึ่งเป็นการช่วยให้ชุมชนมีรายได้ในช่วงการระบาดของโควิด -19 เป็นมูลค่ากว่า 30 ล้านบาท ได้มีการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรม CSR เช่น ส่งเสริมอาชีพประมง สนับสนุนการเพาะเลี้ยง และเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำ โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำ เช่น กุ้งก้ามกราม และปลาตามธรรมชาติเป็นต้น ซึ่งเป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างยั่งยืน นอกจากนี้แล้วชุมชนโดยรอบยังได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด เช่น เงินกองทุนพัฒนาไฟฟ้า มีการสนับสนุนการสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับชุมชน เช่น การฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมอาชีพ กลุ่มทำปลาซิวแก้ว และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวของพ่อ นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนพื้นที่ ในการขายสินค้าชุมชนในบริเวณเขื่อนสิรินธร แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งพบว่า เป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากกว่า 15 ล้านบาท มีทางเดินชมธรรมชาติหรือ Nature Walkway ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร โดยสามารถชมวิวแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำในมุมสูงท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งในปัจจุบันพบว่ามีจำนวนผู้เข้าชมทั้งสิ้นกว่า 745,000 คน นอกจากนี้โครงการยังเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานด้านพลังงานหมุนเวียนแบบผสมผสานจากโซลาร์เซลล์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งจะสามารถช่วยเสริมสร้างความเข้าใจต่อเทคโนโลยีด้านพลังงานหมุนเวียน ต่อไป ทางด้าน ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 47,000 ตันต่อปี หรือเทียบเท่ากับการปลูกป่าประมาณ 37,600 ไร่ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 13,200 ตันต่อปี หรือเทียบเท่ากับการปลูกป่าประมาณ 1,560 ไร่ แผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำที่ปกคลุมผิวน้ำยังสามารถช่วยลดการระเหยของน้ำได้ประมาณ 460,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีสำหรับโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธร และช่วยลดการระเหยของน้ำได้ประมาณ 329,800 ลูกบาศก์เมตรต่อปีสำหรับโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์ นอกจากนี้ยังเป็นการสนองต่อนโยบายของภาครัฐ ในการนำพลังงานหมุนเวียนมาผลิตไฟฟ้าเพื่อเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนของประเทศ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธร สามารถลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศได้ถึง 730 พันล้าน BTU ต่อปี หรือประมาณ 166 ล้านบาท และโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์สามารถลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศได้ถึง 311 พันล้าน BTU ต่อปี หรือประมาณ 76 ล้านบาท เพื่อให้ทุกท่านได้มีความเข้าใจและมองภาพการทำงานของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดของกฟผ.ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จะขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรครับ เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธร จะมีการประกอบแผงโซลาร์เซลล์ที่มีช่องทางเดินให้กับผู้ปฏิบัติงานที่มีความรับผิดชอบในการบำรุงรักษาสามารถเดินได้สะดวก ทุ่นลอยน้ำที่ใช้ จะเป็นทุ่นลอยน้ำ HDPE เป็นชนิดเดียวกันกับท่อน้ำประปา แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งจะทำมุม 11 องศา โดยจะมีช่องว่างระหว่างแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถให้แสงลอดผ่านไปบริเวณใต้น้ำได้ ซึ่งจะไม่เป็นการกระทบต่อระบบนิเวศ เราจะมีเจ็ตสกีในการลากจูงแผงโซลาร์เซลล์ไปประกอบยังจุดที่เราออกแบบไว้ เมื่อประกอบแผงแล้วเสร็จ เราจะยึดโยง ทุ่นลอยน้ำด้วยสลิง กับ แท่งคอนกรีตบริเวณใต้น้ำ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณใต้น้ำนั้นจะมีปลาและสัตว์น้ำต่างๆ สามารถอาศัยอยู่ได้โดยปกติ ในช่วงเวลากลางวัน แผงโซลาร์เซลล์จะผลิต ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือแสงแดด โดยพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกส่งไปผ่านอุปกรณ์หลัก ในส่วนของ Transformer และ Inverter ก่อนที่จะ ส่งต่อไป รวมอย่างอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า Link Box ในบางจุด เราได้มีการเดินสายไฟลอด ใต้น้ำและใต้ดิน ก่อนที่จะเข้าไปสู่อาคารสวิตช์เกียร์เพื่อให้บริเวณนั้น สามารถเป็นทาง สัญจรของเรือได้ กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกส่งไปยังสถานีไฟฟ้าของเขื่อนสิรินธรซึ่งมีอยู่เดิม ก่อนที่จะส่งกระแสไฟฟ้า ผ่านสายส่งไปยัง บ้านเรือนต่างๆ ส่วนในช่วงเวลากลางคืนเราจะผลิตกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนสิรินธร นี่ก็เป็นภาพแสดงให้เห็นถึง การ ผลิตกระแสไฟฟ้าแบบไฮบริดระหว่างกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ ผมขอจบการบรรยายในครั้งนี้ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางสมาคมสถาบันวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แห่งประเทศไทยสาขาไฟฟ้าสื่อสารอีกครั้งที่ได้ให้โอกาสผมมาบรรยายให้กับทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาในการบรรยายในครั้งนี้ ในหัวข้อการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำแบบไฮบริดกฟผ.จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้รับฟังและรับชมทุกท่านขอบคุณครับ นอกจากนี้สำหรับรายละเอียดในเชิงลึกสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 1416 หรืออีเมลที่แสดงบนสไลด์นะครับขอบคุณครับ